สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าพาเที่ยวพามาที่จังหวัดกาญจนบ,บุรีนะคะวันนี้บุ้ยแล้วก็น้องซ้อนนะคะพามาที่ร้านริมน้ำคาเฟ่นะคะซึ่งเป็นร้านอาหารนะคะเป็นข้าวแกงติมน้ำแล้วก็มีร้านกาแฟนั่งชิลๆนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ตามนังซอแล้วก็บว้ยเข้าไปดูญญกันเลยค่ะค่ะบรรยากาศในร้านนะคะก็จะมีต้นไม้มากมายเลยนะคะทุกคนล่มลื่นมากเย็นสบายนะคะตอนนี้ช่วงเดือนธันวาคมนะคะทุกคนอากาศกำลังดีเลยเนาะ ก็บรรยากาศธรรมาชาติสุดๆไปเลยริมนะ้ำคาเฟ่ ก็จะอยู่ใกล้กับไซโยกนะคะทุกคนแค่1กิโลเมตรแค่นั้นนะคะก็สามารถไปเที่ยวได้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะคะคือมันธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟสดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงไปดูร้านข้าวข้างล่างก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ร้านอาหารนะคะก็คือจะลงไปด้านล่างอีกทีนะคะทุกคนจะมีทางให้ลงไปก็คือเราจะลงไปใกล้ๆกับริมแม่น้ำร้านอาหารที่นี่นะคะก็จะติดกับแม่น้ำแควน้อยนะคะทางลงแบบชั้นมากเลยค่ะทุกคนแต่บรรยากาศที่นี่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคมากเลยนะคะดีมากๆเลย เราจะลงไปทานข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปทานกาแฟกันต่อนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในร้านนะคะทุกคนค่ะทุกคนที่นี่จะเป็นแบบร้านข้าวแกงนะคะเดี๋ยวจะสั่งข้าวกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะขออนุญ,ญาตทานข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีที่บรรย ร้านกาแฟเนาะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะค่ะทานข้าวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาจิบกาแฟชมวิวนะคะเดี๋ยว เราไปสั่งกาแฟกันก่อนนะคะทุกคนกาแฟที่นี่มีหลากหลายมากมายให้เลือกเลยนะคะแต่วันนี้ก็คือสั่งเป็นคาปูชินโน่สตอเบอรี่นะคะที่กาแฟเขามีให้เลือกมากมายเลยค่ะทุกคนเป็นชากาแฟน้ำผลไม้ต่างๆนะคะมีให้เลือกเยอะแยะเลยเดี๋ยวชมบรรยากาศข้างในกันเนาะ Hope that you understand I will keep loving. ชมบรรยากาศในร้านเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกมาดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยร่างจิบกาแฟชมวิวแม่น้ำแฟวน้อยนะคะบรรยากาศที่มากๆชิวสุดๆเปเลยค่ะทุกคน Stop this or I don't know about you. I've been way too in my head. I don't wanna lose you. But I know I ain't ready yet. No, you need it more. But I can't, but I can't. I can't lie to you. Hope that you understand. No, you need it more. But I can't, but I can't. I can't lie to you. Hope that you understand. I'm gonna keep the love in my back pocket. Yeah, we ain't got the time when we can't stop this so i wait. Yeah, i wait. Wait for you. Yeah, I'm i ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของขวันบ้วยแล้วก็น้องซอสด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย